สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วก็วันนี้เราก็นำเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
ผู้ป่วย 6 โรคนี้นะคะ ห้ามกินกระเทียมแม้ว่าจะเป็นสมุนไพรที่ดีนะคะ แต่ผู้ป่วยเป็นโรคนี้ก็อย่ากินเลยเด็ดขาดนะคะ แม้ว่าจะเป็นเครื่องเทศที่จำเป็นในอาหารประจำวันนะคะ แต่ทุกคนก็ไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ กระเทียมเป็นเครื่องเทศที่คุ้นเคยในครัวของทุกคนในครอบครัวนะคะ กระเทียมนะคะไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารทำให้อร่อย แต่ก็ยังมีผลดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ กระเทียมนะคะ มันจะมีรสเผ็ดแล้วก็อบอุ่น มีฤทธิ์ในการแก้รักษา ทำให้แล้วก็รักษาโรคที่พบบ่อยนะคะ การแพทย์แผนปัจจุบันยังศึกษาฤทธิ์บางอย่าง ของการกระเทียม มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ดีต่อโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดช่วยเสริมสร้าง ระบบการ ภูมิคุ้มกันนะคะ แม้ว่าจะดีแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกินได้ นี่คือประเภทของคนที่กินไม่ได้นะคะ สังเกตดูแล้วก็ระวังไว้นะคะ คนที่ปวดตานะคะ ในกระเทียมมีส่วนผสมที่ทำให้เกิดการกระตุ้นของเยื่อเมือก และก็เนื้อเยื่อเยื่อบุตาขาว ดังนั้นนะคะ ผู้ที่มีปัญหาสายตาควรจำกัดการรับประทานอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อาการแย่ลงนะคะ ความดันโลหิต ต่ำนะคะ คุณอาจไม่รู้ว่า คนที่มีความดันโลหิตสูงไม่ควรกินมากเกินไป การบริโภคอาหารเป็นประจำนะคะ จะช่วยลดความดันโลหิต ซึ่ง อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้ค่ะ ผู้ที่เป็นโรคตับนะคะ บางคนเชื่อว่าการกินกระเทียมนี้มันจะดีต่อสุขภาพ สามารถช่วยป้องกันโรคตับ อักเสบได้ แต่ไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคนที่เป็นโรคตับนะคะ โดยเฉพาะตับร้อน จะร้อนขึ้นเมื่อกินอาหารเข้าไป ทำให้เกิดความ แข็งแรงในระยะยาว ซึ่งอาจทำให้อวัยวะนี้เสียหายได้ค่ะ แล้วก็ อาหิวาตกโรคนะคะ กระเทียมเป็นเครื่องปรุงรสที่มีอะลิซิน ซึ่งสามารถเพิ่มความชอบของผนังลำไส้ นำไปสู่ การอุดตันของเลือด อาการบวมน้ำ หรือก็แย่ลงได้อย่างง่ายดายนะคะ หิวไม่ควรกินนะคะ ผู้ที่เชี่ยวชาญ แนะนำให้คุณไม่ควรกินกระเทียมเมื่อคุณหิวนะคะ หรือกินโดยไม่มีอาหาร เพราะจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ง่าย มากนะคะ ไม่เพียงเท่านั้น อะลิซินในเอลยังทำให้เกิดอาการร้อนใน กระเพาะอาหารได้ง่ายนะคะกำลังทานยานะคะ คนที่กำลังทานยา ผู้ที่ป่วยเป็นโรคแล้วก็กำลังเสพยา ไม่ควรรับประทาน เพราะกระเทียมอาจทำให้เกิดอาการแพ้แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณได้นะคะ หลังจากคุณรู้แล้วว่าคนไหนที่กินกระเทียมแล้วก็ไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ คุณก็สังเกตไว้แล้วก็หลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ แต่ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆทุกคนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ